สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับช่องเสี่ยภพดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็พามาดูเจ้าส.อ๊อตพัฒนา2อีกเช่นเคยนะครับผม นี่ครับ รอยเชื่อมเมื่อวานนะ ก็บูมร้าวครับ เอาให้ช่างเชื่อมเมื่อวาน เชื่อม2วันนะ เสร็จเพราะว่าไฟดับ วันนี้ก็ได้ออกงานสักที ก็ช่วงเชื่อมก็ใช้60ขุดไปก่อนนะ เพราะว่าแมคโคร2คันก็ดีอย่างนี้แหละครับ ขาดคันหนึ่งแล้วคันหนึ่ง เฮ้ทำไมควันมันออกเยอะจังเลยในช่วงนี้ อันนี้ครับ โอ้ ไปไม่ไหวนะ รถบริษัท อ๋อ ไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่านะ คนขับแมคโคร เห็นหน่อยลูกเป้ ไป มันลื่นนะพี่น้อง ดู คันต่อไปครับ ร็อกกี้ 195 นะ สระไม่ใหญ่ครับลูกนี้ก็พอดีพอดี ประมาณ2งานครับ เห็นเจ้าของเขาบอกว่าต้องการดินสาไปถมที่นะ ว่า100เที่ยวครับ เห็นราคาก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ เพราะว่าวิ่งใกล้ๆครับ ทำไมช่วงนี้ควันเยอะจังเลยเนี่ยเจ้าสอดเนี่ย ต้องเช็คพวกปั๊มโซล่าหน่อยละ เดือนนี้โดนไปเยอะครับ <laughs> สมดก็หลักหมื่นเหมือนกันครับเดือนนี้ ต้องการช่างสีครับนี่ ช่างสีมาทาสีบูมหน่อย ก็เมื่อกี้140ครับผมแป๊บเดียวก็เต็มละ วิ่งใกล้มากครับผมนี่รถ6คันนี่ ต้องจอดรอประมาณ2คันเลยนะ ถ้า60ด้วยก็โอ้โห น่าจะจอด เกือบทั้งหมดอะ เพราะว่าหลุดออกไปก็ลาดยางยาวๆครับ ไม่ยาวหรอกมันเทใกล้ๆเนาะ มันค่อยๆลึกหรือเปล่าเนี่ยจานพบ ก็ใช้ดีครับคันนี้ ให้ศูนย์ช่างอริยะมาเช็คเลยนะ ก็มาเช็คเขาบอกว่าไฟฟ้าไม่เปิดนะเราก็งงให้ช่างไฟมาเช็คตอนนั้นท่านบอกไฟฟ้าไม่เปิด เขาก็เลยเปิดไฟฟ้าให้เอายังไงก็ไม่รู้ครับ คนละช่างนะ นี่ แรงดีจริงๆเลยคันนี้ ก็วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะสระลูกนี้ เป็นสระเก่าครับ โอ้รถมาเร็วมากเลย ก็ขุดไม่ได้หยุดแน่นอนนะวันนี้เจ้าซอสพัฒนา2นะ อ่ะทางนี้ก็น่าจะไปแล้วแหละ ไหวไหมโอ้โห ไม่ลื่นเหมือนรถบริษัทนะรถบริษัทนี่ลื่นเอาลื่นเอา ขุดไปด้วยปั้นคูไปด้วยครับผม โอ้รถจอดรอนี่ประมาณ 3-4 คันเลยนะ นี่ขนาดเจ้าซอสนะนี่ ไม่ใช่120ธรรมดา เมื่อกี้140นะเนี่ย มันเทใกล้อ่ะ พอเทใกล้ก็สบาย สบายรถดัดรถดำละ กำลังดีจริงๆเลยคันนี้ ก็ยังต้องการรถร่วมอยู่อีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รถร่วมน้อยนะ 5-6 คันนี่ มันไม่สม สมัย60นี่รถร่วมวิ่งเกือบ10 คันนะ60พอมาออกเจ้าสออดมาก็รถร่วมหายหมดครับ เพราะว่าแมคโครออกเยอะ เฮ้อ แฉะอยู่นะจังหวะนี้ จัดเต็มอุ้มเลยครับ ใจเย็นนะสิตาจอย ยังไม่เต็มเลยครับ จะใส่น้อยกว่าเพื่อนไม่ได้นะ ต้องใส่เท่าๆกัน นี่แหละ มันจะพอดี สิ่งไฮเทค195นี้แหละจริงๆ โอ้ ไม่มีไม้แซะบุงกีนะ เรื่องฝีมือไม่ต้องห่วงครับ ระดับจานพบแล้ว สุดยอดปรมาจารย์ เบาก่อนลูกเพ่ใจเย็นใจเย็น คันนี้ครับ240เมกา แต่ไม่รู้ซื้อมาจากที่ไหนนะว่าไม่ได้ตกไม่ได้แต่งอะไรเลย เดิมๆครับรถนี้รถถูกกฎหมาย เกาๆให้เจ้าของสระก่อนนะ นี่ครับขุดสระ เสียเวลาต้องแต่งนี่แหละ ก็ปั้นคูให้เจ้าของก็แต่งไปเรื่อยๆครับ ถ้าลอกนานี่จ้วงเอาจ้วงเอา ถ้าลอกนาประมาณ50 เซนนะ <laughs> ไม่ใช่ลอกนา10 เซน บรรยากาศดีครับ เมื่อคืนฝนตกครับ ก็วันนี้วิ่งอยู่6 คันนะ โรโบคอปยังไม่มาครับ โรโบคอปมาก็7 คันนะ ดินค่อนข้างขุดง่ายครับผม นี่ครับล้วงได้เต็มๆเลยนะ ขุดสระนี่ไม่ต้องห่วง เอ๊ะแต่ทำไมควันมันออกเยอะจังเลยวันนี้ เหมือนรถเพิ่งสตาร์ทใหม่เลยนะ อ๋อ เรามาดู24นะมันจะลื่นไหม โอ้โหโอ้ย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  ไม่ไหวครับไม่ไหว ต้องใช้สโลเหลือง อ้าว เอ๊ะปั๊มไม่ค่อยดีหรือเปล่ามันรู้สึกไม่ค่อยแรงเลยรถนี้ ระดับเครื่อง24นะ มาดูคันต่อไปครับ คันนี้น่าจะแรงที่สุดในบ่อแล้วนะ สโลครับ110 210ไปได้คันนี้ก็ไปได้นะ อ้าวจานพบทำอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูการทำงานกันต่อครับ โอเคครับผม ก็โอ้โห ควันออกเต็มๆเลยนะ ก็เอวมีขยับนิดหนึ่งครับคันนี้ แล้วเลอก็แตกไปลูกหนึ่ง ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับแค่ ตัวยึดการกระดกเท่านั้นเอง ยึดโซ่ไว้นะ ก็ให้โซ่แบบมันวิ่งตรงๆเนาะพวก roller carrier อย่างงี้ บางคันนี่120นะบุ้งกี่104ต้องเปลี่ยนมาใส่บุ้งกี่120คืนนะ เพราะว่า เจอดินแข็งอย่างนี้โอ้โหมันไปไม่รอดครับ เพราะบุ้งกี่ใหญ่นี่ข้อเสียก็คือพวก boom arm ก็จะสึกเร็วหน่อย รถโยกจัด แต่ว่าได้งานครับบุ้งกี่ใหญ่ น่าจะพอแล้วแหละ ไป นี่ครับผมไปเรื่อยๆนะสโลว์นะ <laughs> มาดูคันหล่อครับ เมกา เหมือนที่สุดในบ่อครับ รถจะพังไม่พังผมไม่รู้ผมขับอย่างเดียวครับคนนี้ครับมูลามักจก เย้ควันออกเยอะนิดหนึ่งนะเนี่ย อุ้มดีมากเลยคันนี้ อ่ะปิดท้ายกับรถเสียเข็มครับมูลามักจกนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไปแซงเจริญเลย ไปแซงเจริญเลย ไปแซง บาท <laughs> บัด เออ